อ่าเดี๋ยวก็จะพักกินข้าวนะครับพักเที่ยง เดี๋ยวดันลูดไปทางหน้าเลย ก็เดี๋ยวจะไป อ่าพักเที่ยงกินข้าวด้านหน้านะครับ อ่ายังสภาพดีอยู่นะครับ
นี่ดูอะไรดูอะไร
เอาเอาออกมาดูดิ
เดี๋ยวให้นิ่มทำเลยเดี๋ยวพี่ไปให้นิ่ม
เสร็จละเสร็จละ ไหนนี้ กับแก้มกับแก้ม โอ้โห ขวัญใจชาวบ้านครับเย็นนี้เสร็จ กับแก้มแล้ว เดี๋ยวช่วงบ่ายกินข้าวเสร็จแล้วนะครับจะ ดันหญ้าบริเวณนี้นะครับ บนเสาไฟนี่ ไปไว้ตรงชายแม่น้ำไม่รู้ว่า จะเป็นไรเปล่าไม่น่าเป็นไรนะทำให้เตียน ดูดีด้วย อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ นี่มีทุเรียนพิจิตรด้วยเฮ้ยไม่ใช่ขนุน แหมคิดว่าทุเรียนพิจิตร เสียหลองเลี้ยงข้าวกล่องวันนี้ อาหารตามสั่ง กินอย่างอร่อยเลยนะไม่พูดไม่จาเลย ไม่รู้เป็นอะไรกินอะไรมั่งไม่รู้นะ นี่อาหารชาวรถไถอย่างนี้แหละครับ เอากล่องครับวันนี้ข้าวกล่อง อ่ะจอดพักกินข้าวก่อนเดี๋ยวช่วงบ่ายค่อยว่ากันใหม่นะครับ บรรยากาศดีๆครับริมแม่น้ำ พิจิตร แม่น้ำพิจิตรเก่านะครับไปกินข้าวกันครับ ก็ยังวนเวียนอยู่โคนเสาไฟนะครับ ก็ให้รถไถมาลำบากลำบนนี่ไม่รู้เป็นหน้าที่ของใครนี่ นี่เสาไฟฟ้าเนี่ย ต้องให้บอกมั้งเนี่ยว่าต้องมาทำความสะอาด แหมที่เรื่องไฟฟ้านี่ตัดไวจัง เนี่ยลก ล้างอย่างนี้ยังไม่มาทำความสะอาด เลื้อยขึ้นไปบนเสาไฟนู่น จริงมงจริงไม้เต็มไปหมด ต้องมาเดือดร้อนรถไถนะครับทำความสะอาดให้ อ่ะรู้จักหน้าที่ซะด้วย ไปละไปละเสียหลองไปละ ข้างหน้า เสียหลองนะครับมันจะมีสลิงลังเสาไฟอยู่ เดี๋ยวมันจะพาสลิงขาด เดี๋ยวจะเป็นงานใหญ่อีก ไปหลบเอาทางอื่นก่อน อย่างนั้นเดี๋ยวเอาเครื่องตัดหญ้าเอามั่งเอามีดไปมั่งไปตัดนะครับ อ่าเดี๋ยวเป็นพลเมืองดีนะครับ เอามีดเอา เครื่องตัดหญ้าไปตัดให้อ่าบริการให้เขาสักหน่อย แหมทีเรื่องไฟนี่ตัดไวจัง นี่ก็มา เก็บด้านริมแล้วนะครับ
มึงตรงมาเลยมึงตรงมาเลย เออได้หมดเลย
อ่ะสังเกตอาการกันหน่อยนะครับ เนี่ยดันป่าก็ต้องอย่างนี้ครับลงมารูปหน้ารังผึ้งหน่อย แผงเหล็กไม่มีด้วยเดี๋ยวไปซื้อเหล็กมาเดี๋ยวตัดให้ อ๋อด้านหลังเลยไม่แต่ขี้ฝุ่น เดี๋ยวปัดฝุ่นที่รังผึ้งหน่อยนะครับโอ้โห เกาะเต็มแล้วนี่หว่า อ่ะยังปกตินะครับ แล้วก็ขับไปสังเกตการไปนะครับ โหดูดฟับเลย อ๋อไม่แอบติดติ๊กเกอร์ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไหนดูดิ นี่ อ่ะจะฟังโบหอนสักหน่อยนะครับ ร้อนด้วยเหงื่อออกด้วย ก็คันนะครับเถาหมามุ้ยทั้งนั้นน่ะ เอาละครับลงใบมีดแล้วครับ มาเสียงเพราะดีจัง หวานเจี๊ยบเลย อ่าโชว์ความแรงนะครับไหนๆก็ทำเครื่องมาแล้ว โน่นละครับพาไปทิ้งด้านไกลนู่นเลยบ่อที่เดิมนะครับ ถ้าฟังไกลๆนี่จะเพาะนะครับหอนดีจัง โอ้โห มีแต่ฝุ่นครับมีแต่ฝุ่นดันย้อนนะครับ อ่ะมาจะฟังเสียงโบเพราะๆหน่อย อ่าเดี๋ยวเราลองฟังเสียง โบหอนไกลๆนะครับ อากาศก็ชักเริ่มร้อนแล้วนะครับ ทั้งร้อนทั้งคันครับ บรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งนะครับของชาวรถไถ ก็หมามุ้ยคันดีครับ เอาละครับเริ่มออกฤทธิ์แล้วนะครับ อากาศร้อนๆ เอาละครับ ใช้ไปด้านหน้าไปกับฝุ่น เศษหญ้าและดินนะครับปนไปด้วย เดี๋ยวดันไปพักไว้นะครับ แล้วก็จะดันรวบไปทิ้งโน่นด้าน บ่อด้านหน้าเรานะครับ บ่อด้านหน้าเรา ฝุ่นเต็มเลยครับ ทั้งคนทั้งรถนะครับ เอาละครับกำลังพามานะครับทั้งหญ้าแล้วก็ดิน บริเวณเนื้อที่ห้าไร่สองงานนะครับตามโฉนด จะปิ้นไหม อ่าจะปิ้นไหมครับ ถ้าปิ้นล้อหน้ามันก็จะเหยียบหญ้านะครับ นี่นะหญ้ามันจะม้วนแบบนี้นะครับ อ่าไปยาวครับ อ่าไม่ไปครับหยุดถอยดันมาพักไว้ครับ อ้าวมาโชว์พลังหน่อย โอ้โหไปเป็นก้อนเลย ก็จะดันขยับไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับเหลือเก็บเศษนิดหน่อยนะครับใกล้จะเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวเหลือไถ ด้านริมนะครับ ก็ดูดีกว่าเก่าเยอะ ก็ยังไม่โดเดมั่งนะ อันนี้ก็จะวางใบด้านหน้าดันกลับอีกนะครับย้อนสอน เดี๋ยวดูที่ว่าพอยังถ้าพอแล้วเดี๋ยวจะเริ่มการไถนะครับแล้วก็ปิดงานเลย ใช้ใบมีดด้านหน้าดันกลับนะครับ ดันสวนกลับจะได้ขาด ดูดีขึ้นเยอะนะครับพื้นที่นี้ แค่ล้านห้าเองครับเจ้าของบอกขายอยู่นะครับ อยู่แถววังไม้ดักนะครับ ของเสียหลอง ฉลองค้าเกษตรนะครับ หอชมนกบึงที่ไฟพิจิตร นี่ประกาศขายแล้ว นี่ยืนอยู่นี่นะครับเจ้าของ ดันเก็บด้านข้างนะครับเดี๋ยวก็จะใช้ ผาน วิ่งวนประมาณสักสองรอยนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้รถวางผานด้านริมเลยนะครับสักสองรอย แล้วก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เวลาฝนตกมา น้ำจะไม่กระจายออกไปเอ่อพาดินกระจายออกไปด้านนอกนะครับ ให้มันเป็น ให้มันเป็นร่อง ด้านริมนะครับริมรั้วทั้งสองฝั่งเลย อ่าสวยงามครับดูเป็นที่เป็นทางหน่อย เมื่อทำความสะอาดนะครับ อ่าเดี๋ยวฝากหน่อยนะครับในกรณีที่ท่านผู้ชมเห็นที่คอมเมนต์นะครับใต้ล่าง มีเว็บพนัน อ่าแปะอยู่ครับตอนนี้ก็ไล่ลบอยู่นะครับแล้วก็ ไล่บล็อกอยู่ เรากดรายงานเขาบอกว่าไม่มีผลอะไร เพราะว่าประเทศเขานี่เปิด เว็บได้นะครับเว็บพนันได้ของเราไม่ได้นะครับ ก็อย่าไปยุ่งแล้วกันนะครับอย่าไปแตะอย่าไปสัมผัสเลย เราเอาแค่ ท่านผู้ชมชมการทำงานนะครับ สนุกสนานไปมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างนะครับ แล้วก็ฝาก ติดตามทางเพจนะครับ เกษตร มูฟออนเหมือนกันนะครับ ฝากไว้กดติดตามหน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชม เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ก็พยายาม จะสร้างสรรค์นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชม การทำงานโดยทั่วไปนะครับจะเน้นการทำงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มการเยี่ยมชมอู่นะครับ แล้วก็การซ่อม ถือว่าสนุกสนานด้วยกันนะครับ ทำงานก็เครียดอยู่ก็เครียดก็ ชื่นชมการทำงาน ของ ทีมงานของพวกเรานะครับจะนำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เห็นไกลๆริบๆนะครับเราเริ่ม การไถรอบแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะสรุป ให้ผู้ชมได้ทราบนะครับว่า ในการทำงานของเราในวันนี้นะครับจำนวนห้าไร่สองงานเนี่ยหรือประมาณห้าไร่เนี่ยนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ อีกสักครู่นะครับรอไถสักสองรอบก่อน ดินแข็งและแน่นเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยดูแล้วนี่ เดี๋ยวก็จะไถ ให้ชิดกันแดนเลยนะครับเข้าได้ให้มากที่สุดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะกันอีกด้านนะครับ ก็จะพยายามให้ชิดให้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวมันจะโดนท่อไอเสีย โดนหลังคาด้วยนะครับ เดี๋ยวหลบๆหน่อย
แต่ร้อนใบมันใหญ่อะ
ทั้งหมดกี่ชั่วโมง เบน เบน เบนทั้งหมดกี่ชั่วโมง
ได้เก้าชั่วโมงครึ่ง
เก้าชั่วโมงครึ่ง
ก็ได้สี่
เออแล้วทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่
เจ็ดพันร้อย
ทั้งหมดเจ็ดพันร้อยนะครับบริเวณที่ ก็คิดแค่เจ็ดพันเดี๋ยวไปเอาเบียร์เสียหลองมาอีกลังหนึ่ง ก็เป็นอันว่าจบสิ้นนะครับ ครบถ้วนกระบวนความ ประมาณนี้ พบใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ